สวัสดีค่ะ dtac Buddy ขอแนะนำวิธีการเชื่อมต่อ dtac WiFi ผ่านบริการ Log in อัตโนมัติจาก dtac WiFi สำหรับ Nokia Symbian ค่ะ บริการ Log in อัตโนมัติจาก dtac WiFi คือบริการที่ทำให้เราสามารถเชื่อมต่อ dtac WiFi ผ่านซิมได้อัตโนมัติ โดยไม่ต้องเข้าไปทำการลงชื่อเข้าใช้งาน dtac WiFi ผ่านเบราว์เซอร์ และไม่มีปัญหาเรื่องลืม Username Password อีกต่อไปค่ะ โดยเราจะต้องมี dtac WiFi Package และเครื่องต้องรองรับบริการนี้ จึงจะสามารถใช้งานได้ค่ะ สามารถตรวจสอบ list เครื่องที่รองรับบริการนี้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท dtac ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ โดยเลือกที่เมนู แตะที่มุมล่างซ้ายของจอ เพื่อเข้าสู่รายการแอปพลิเคชัน เลือกการตั้งค่า เลือกการเชื่อมต่อ เลือก Wi-Fi เลือก Add dtac wifi Auto เครื่องจะทำการเชื่อมต่อเข้ากับ dtac WiFi และแสดงสถานะเป็นเชื่อมต่อแล้ว เชื่อมต่อสำเร็จแล้วค่ะ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถลงชื่อเข้าใช้งาน dtac WiFi ได้แล้วค่ะ